ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดแผนลับมหาอำนาจสั่งลงดาบตระกูลฮุนหลอกใช้จีนหักหลังเวียดนามขุดคลองฟูนันสุดท้ายพลิกสองยักษ์ใหญ่รุมถล่ม เปิดแผนลับโลกต้องการบดขยี้ตระกูลฮุนค่ะดันผู้นำคนใหม่คุมกัมพูชาจีนเวียดนามตลบหลังสุดโหดปล่อยคลองฟูนันเตโชเป็นหมันสหรัฐรอช้อนอยู่เงียบๆ น่าสนใจมากนะคะว่าทำไมเขมรถึงได้กล้าที่จะสร้างคลองฟูนันเตโชทั้งที่เวียดนามก็เคยออกมาเตือนออกมาห้ามไปแล้วนะคะซึ่งชัดเจนนะว่าฮุนเซนเนี่ยคิดว่าตัวเองหลังพิงจีนมีพลังมี power มากนะคะจนด้านของเวียดนามเนี่ยโต้ตอบด้วยการสร้างถนนปิดกั้นเปิดฉากตบหน้าเขมรแบบเด็ดขาดค่ะอีกทั้งจีนยังขอลดเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นแบบดื้อๆจาก 90% นะคะเหลือ 49% ที่เหลือเนี่ยเขมรก็ต้องหาทุนมาสร้างต่อเอาเองงานนี้ฮุนเซนไม่รู้จะบอกประชาชนในประเทศยังไงเลยค่ะถือว่าเป็นการเดินเกมผิดพลาดอย่างรุนแรงล่าสุดทางด้านของอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินผู้เชี่ยวชาญลุ่มน้ำโขงแฉหมดเปลือกค่ะบอกชัดว่ากัมพูชารู้อยู่แก่ใจว่าคลองนี้เนี่ยจะผ่านน้ำโขงไปมหาศาลจนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงฝั่งเวียดนามกว่า 40,000 ตารางกิโลเมตรเสี่ยงภัยแล้งพังพินาศแต่ว่าฮุนเซนไม่แคร์เพราะว่านี่คือโปรเจกต์โชว์พลังโชว์อำนาจโชว์ตัวตนย้อนกลับไปตอนเริ่มจีนเทเงินลุยโปรเจกต์ถือหุ้น 90% ฮุนเซนเนี่ยแค่ 10% จีนก็หวังได้ใจเอาไว้แลกท่าเรือเรียมและสนามบินเตโชแต่แล้วเวียดนามเดินหมากใหม่เจรจากับสีจิ้นผิงเปลี่ยนเกมใหญ่จีนหันกลับลดถือหุ้นเหลือ 49% ปล่อยให้ฮุนเซนแบกหนี้ตามลำพังจังหวะนั้นเองเวียดนามไม่รอช้าค่ะลุยถมทะเลสร้างถนนปิดประตูคลองฟูนันเกมนี้ไม่ใช่แค่จีนถอนตัวนะคะแต่ว่าคือสัญญาณล่มสลายของโปรเจกต์ที่เกิดจากความทะเยอทะยานส่วนตัวล้วนๆของผู้นำฮุนเซนที่อยากจะเล่นบทอวดพลังพึ่งจีนตัดเวียดนามแบบไม่แคร์ใครสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าจีนก็ทิ้งเวียดนามก็แค้นขุดคลองหวังจะหลุดจากอำนาจขั้วเดิมแต่ว่ากลับกลายเป็นขุดหลุมลึกให้ตัวเองจมซะเองใครๆก็ต่างรู้กันดีค่ะว่ากัมพูชาเกรงเวียดนามแต่เลือกจะเนรคุณเวียดนามแถมยังหลอกใช้จีนแล้วก็หันไปเลี้ยงแก๊งสแกมเมอร์ก่อนจะไปซบอกทรัมป์บอกเลยว่าการเมืองต่างประเทศของกัมพูชาตอนนี้โกลาหลค่ะแต่ที่ร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือการเมืองภายในที่กำลังจะเดือดขึ้นมาอีกระลอกนะคะสมรังสีเตรียมจะกลับประเทศในความดูแลของอเมริกาค่ะพร้อมแรงหนุนให้เกิดการเลือกตั้ง หากเกิดขึ้นจริงอาจารย์ทรงฤทธิ์เชื่อว่าสมรังสีชนะขาดความวุ่นวายทั้งหมดนี้นะคะกำลังเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งด้านของภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจแล้วก็การเมืองภายในคำถามก็คือฮุนเซนจะเอาตัวรอดได้อีกนานแค่ไหนหรือว่าครั้งนี้จะถึงเวลาหมดบทอย่างแท้จริง
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ